สวัสดีครับนี่คือ Lau pa sat ครับ Lau pa sat เนี่ยเขาเป็น Lau pa sat นะ Lau pa sat คือเป็น food court ที่อยู่ใจกลางเมืองครับผมมีเข้าได้4ทางเลย เดี๋ยวเราจะไปดูครับคือด้านข้างเราเนี่ย มีร้านอาหารไทยด้วย ครับเป็นไทยสแน็คครับผมขายกล้วยทอดนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะฮะแล้วก็จะไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้างตรงนี้เมื่อคืนผมผ่านบ่อยนะผ่านเวลากลับโรงแรมจากมารีนาเบย์เนี่ย ทีนี้เนี่ย ผ่านแล้วเห็นรู้สึกว่าเฮ้ยมันคึกคืน วันนี้ก็เลยเดินมาครับผมเดินมาเรื่อยจากคาคีครับผมพักแถวคาคีก็จัดไปก็ได้มาดูกันแล้วมาลองกันละ อันนี้เป็นร้านอาหารไทยฮะขายกล้วยทอด แล้วก็พวกมันทอด บรรยากาศอะน่านั่งมาก นี่คือบรรยากาศที่ Lau pa sat ครับเนี่ย เห็นนะจะมีคนนั่งเยอะมากแล้วก็ อยู่ตรงกลางใกล้ๆกับ สี่แยกแล้วก็สามารถเข้าได้สี่ทาง คือ ร้านอาหาร food court ใจกลางเมืองอ่ะคือเยอะมากครับผมร้านอาหารเยอะมากมีหมดเลยไทย จีน อาหารท้องถิ่นสเต็กมีหมดเลย นะฮะ เมียกูอยู่ไหนวะ จังหวะนี้นะครับผมกินอะไรก็ได้ฮะ หิวมากแล้วก็คอแห้งด้วย อันนี้เหมือนผัดไทยอยู่นะ เป็นหมี่ซั่วฮะเป็นหมี่ซั่ว คือร้านอาหารเยอะมากคือใครแบบเดินมาแบบถึงจุดนี้แม่งหิวแน่นอนมีโดนัทครับผมโดนัทเต็มเลย แต่จังหวะนี้ผมขอของคาวแล้วก็น้ำก่อนโห ฉ่ำๆเลย ฉ่ำจัดเลยฮะก่อนตัดสินใจเดี๋ยวก่อน ฉ่ำจัดเลยแล้วก็ตามสูตรก็จะมีนี่ครับร้านขนมหวาน ที่อะไร โอเคมีขนมหวานแล้วก็มีผลไม้ด้วยนะ ผลไม้ มะม่วงลูกใหญ่2 หลา โอเคขอเดินดูก่อนฮะว่าจะกินอะไรดี ตรงนี้เขาเรียกว่าโรบินสันโรดนะลืมบอกโรบินสันโรด ก็มีร้านเบเกอรี่ครับ มีไต้หวันนะฮะ มีไทย มี Indian ด้วยมี Indian ด้วย บางส่วนก็ยังไม่เปิดนะเพราะว่าที่นี่เขาเริ่มเปิดกินกันถึงดึกเลย เดี๋ยวผมขอไปดูร้าน Indian หน่อย โอเค Indian ฮะ โอเคผมเคยกินนันกับไก่ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะแต่นี่ก็เป็น full Indian เลย ดูดีนะแต่ว่าเดี๋ยวผมตัดสินใจก่อน โอเค โอ้มีเยอะมีร้าน Indian อะไรมี vegetarian ด้วยคนที่ไม่กินเนื้อนะกินแต่ผัก ครบเลย อยากมาหาแต่เมื่อวานละ นี่ก็น่ากินนะอาหารอะไรเนี่ย อาหารอะไรน่าจะเป็น Indian หรือเปล่าเหมือนมัสมั่นเลยอะแล้วก็กินกับนันอ๋อเป็น Indian นะกินกับนัน เฮ้ยน่ากินมาก แล้วก็นี่คือ เหมือนกึ่งจีนกึ่งไทยกึ่งยูนาน มีทั้งหมูสามชั้นมีไก่มีหมี่ซั่ว ร้านน้ำฮะอาหารทะเลบาร์บีคิว หอยลืม ข้าวมันไก่นี่ น้ำไฮนา chicken rice อาจจะมันเริ่มไม่เท่าแม็กซ์เวลนะที่ผมเห็นบ่อยมากๆมันคือ sugar cane ครับผมก็คือน้ำอ้อยนะฮะน้ำอ้อยเดี๋ยว กินของข้าวครับกินของหวานฮะนี่คือน้ำพวกเป็นน้ำผลไม้ คั้นสด Yeah, banana rice with chicken.
Chicken tikka. This one.
Yes, this one. ข้าวของอินเดียน่าจะหอมแล้วอร่อยนะ Yes เขาสั่งนี้ให้ผมนะ เชี่ย น่ากินนะ Thank you.
Welcome.
เฮ้ยผมได้มาแล้ว อาหารอินเดีย ไม่ใช่ข้าวบาสมาติกนะมันคือข้าวอะไรนะผมจำชื่อไม่ได้แล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวไปกินกันเดี๋ยวไปกินกัน ซอส fried oyster ครับผมน่าเป็นหอยทอดนะครับโอเคครับผมกินหอยทอดฮะ นี่ฮะ อ๋อ6 เหรียญเองฮะ6 เหรียญดอลลาร์ไปกัน หอยน้อยจัดครับผมประมาณ4 ตัว โอเค เราใส่ซอสกันนี้ฮะ ไม่ค่อยเหมือนบ้านเราลองดู จัดไปฮะข้างหลังมีจอบอลด้วยลืมบอกเลย ที่นี่เขากระแสบอลโลก จัดไป
ขอชิมคำหนึ่ง
ไก่เขาน่ากินอ่ะมันน่าเป็นตรงสะโพกน่องนะเด้งๆ
ไม่ chicken tikka
กินอ่ะกิน ไม่หมายถึงว่ามันน่าใช้ตรงสะโพกน่องนะ ไอ้น้ำจิ้มคล้ายๆวาซาบิ
หมูสีแดงเหรอ
ผมบอกเขาว่าเอาอันไหนที่เผ็ดที่สุดนะ อร่อย ไอ้น้ำนี่อร่อย
เหมือนมัสมั่นไง
ใช่อร่อยอร่อยอร่อย อร่อย แล้วหอยทอดที่ผมสั่งตอนแรกครับจุ่มมาแบบนี้เลย อร่อย แป้งมา
หมดแล้ว
จุ่มมาแบบนี้เลย
เฮ้ยเหมือนกินโรตีนิ่ม
อร่อย ทอดน้ำอร่อย นะฮะเราเห็นว่า ข้าวมันอะเม็ดยาวนะ
แต่อันนี้มันผสมกันนะมีเม็ดสั้นกับเม็ดยาวคือใช้ข้าวบาสมาติกับข้าวธรรมดา
ใช่ คือเป็นข้าวบาสมาติผสมกับข้าวเม็ดสั้นอะ แต่ก็ผิดผัดมารสชาติโอเค เดี๋ยวลองไก่แดงหน่อย อร่อย อร่อย จิ้มกับตัวน้ำนี่เลยของอาหารอินเดียคล้ายๆมัสมั่น อร่อย ไก่แดงที่ผมกินนะ มีความเหมือนไก่แดงที่แบบต่างจังหวัดบ้านเรานะคล้ายๆกันแต่ว่า เรื่องกลิ่นเรื่องเครื่องเทศอะไรเขาแรงกว่า
ก็เวลาคลิปกินนะครับ ผมรู้สึกว่ามุมกล้องผมแม่งใช้ไม่ได้อะเวลามาดูเองอะจริงๆแต่ว่า อยากแชร์ครับผมจริงๆเลยคืออยากแชร์อยากแบ่งปันแล้วก็อยากเก็บไว้ดูเองครับว่า ตัวเองเนี่ยกินอะไรไปแล้วก็ทริปนั้นน่ะมันมีความสนุกแค่ไหนนะครับผมคือจริงๆผมแค่คิดว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่กินได้มันนะครับผม ก็เลยอยากจะเก็บไว้แล้วก็แชร์แต่ขอโทษบางมุมที่มันอาจจะไม่ได้สวยมากสำหรับ คลิปกินเนาะ
โอเคครับนี่ก็คือ street food ที่ Lau pa sat ครับ หอยทอดหมด อาหารอินเดียหมด นะครับแล้วก็พาชมหมดแล้ว ประมาณนี้ครับก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งที่ก่อนจะถึงแม็กซ์เวลครับแต่ว่าถ้าจะกินข้าวมันไก่ผมว่าเป็นแม็กซ์เวลดีกว่า ฉ่ำกว่าเยอะแล้วก็น่าสะใจคนไทยมากกว่าครับ โอเคแค่นี้ฮะ